ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
โอ้ อืม เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย อ๋อจริงสิ เมื่อวานนี้ฉันรู้สึกง่วงมาก ฉันก็เลยลืมที่จะทดสอบความสามารถของเจ้ากำไลกระดูกฟื้นฟูอันนี้เลย งั้นฉันจะทดสอบความสามารถของมันกับอะไรดีล่ะ อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว งั้นก่อนอื่นเลย ฉันจะเริ่มทดสอบความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองก่อน แล้วค่อยทดสอบรูปแบบการป้องกันโดยสมบูรณ์แบบ สุดท้ายค่อยทดสอบรูปแบบพระเจ้า งั้นเดี๋ยวฉันจะลองเฉือนเนื้อตัวเองดูนิดนึง เพื่อที่จะดูว่าการรักษาตัวเองนั้นมันทำงานตามปกติหรือเปล่า เฉือนตัวเองนี่มันค่อนข้างลำบากใจเหมือนกันแฮะ พี่จี ฮะ สวยละ แย่แล้วพี่จี พวกกลุ่มผู้ชายเมื่อวานนี้ พวกเขากลับมาที่นี่อีกแล้ว เจ้าพวกนั้นบอกว่าอยากที่จะทำการท้าประลองกับท่านพี่ เอ๊ะ ไอ้เจ้าขี้คลาดที่กล้ามาหาเรื่องข้าเมื่อวานนี้ จงโผล่หัวออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้ เจ้ากล้าขโมยสาวงามไปจากข้า แต่ว่าเจ้าไม่กล้าโผล่หัวออกมาเจอข้าเนี่ยนะ เฮ้ย ฉันขอถามพวกแกหน่อยสิว่า อะไรคือการท้าประลอง ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรกันวะเนี่ย ไอ้เจ้าบ้านนอกนี่ มันมาจากที่ไหนกันแน่ นี่เจ้าไม่รู้จักการท้าประลองอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ดี เดี๋ยวข้าจะอธิบายให้ฟังก็ได้ การท้าประลองก็หมายความว่า พวกเราจะสู้กันจนกว่าจะตายกันไปข้างนึงยังไงล่ะ ดูเหมือนว่ามันจะใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาที ในการสมานแผลที่ฉันเฉือนตัวเองไปเมื่อกี้ งั้นกำไลกระดูกฟื้นฟูของฉัน มันก็ทำงานได้ตามปกติงั้นสินะ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ เรื่องในคราวนี้ก็ง่ายสำหรับฉันแล้วล่ะ <laughs> งั้นแกอยากจะสู้กับฉันแบบตัวต่อตัวงั้นสินะ งั้นใครอยากจะเข้ามาเป็นคนแรกล่ะ ฮะ เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย นี่เจ้าไม่รู้จักวิธีประลองอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เจ้าหนู พวกเราไม่ใช่คนที่จะมาประลองกับเจ้า ท่านผู้นี้ต่างหากที่จะทำการประลองกับเจ้า เฮ้อนั่นมัน ผู้ที่จะทำการประลองกับเจ้านั้น คือผู้บ่มเพาะพลังจากพระราชวังเซียนหยางที่บังเอิญเดินทางผ่านมาพอดีตั้งหาก พวกข้าหวังว่าท่านปรมาจารย์ยี่จะช่วยสะสางปัญหาให้พวกเราได้ เพียงเพราะเรื่องแค่นี้พวกเจ้ากลับยอมที่จะยกอัญมณีล้ำค่าจากท่านปรมาจารย์หลิงให้ข้าเลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ยังไงก็แล้วแต่ในเมื่อข้าอยู่ที่นี่แล้วงั้นก็ให้ข้าจัดการกับไอ้เจ้าหน้าจืดนี่เองก็แล้วกัน ว้าวเมื่อกี้ที่เขาเหาะลงมานั้นมีสายลมคอยรองรับเขาเหมือนกันแฮะ เจ้าหนูข้ามีนามว่ายี่เว่ย มาจากปราสาทเซียนหยาง และที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะขอทำการท้าประลองกับเจ้า นี่ฉันเดินทางข้ามกาลเวลามายังโลกอีกใบหนึ่งในช่วงระหว่างสงครามกลางเมืองยังไม่พอ นี่ฉันยังต้องมาประลองกับแกอีกอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าโชคยังดีหน่อยที่ฉันมีกำไลกระดูกฟื้นฟูติดมาด้วย อย่างน้อยมันก็คือเครื่องประดับที่หาได้ยากที่สุดในเกมที่ฉันเคยเล่น ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นโลกที่มีวรยุทธ์และมีสงครามกลางเมืองฉันก็ไม่กลัว ในฐานะที่เจ้าเป็นผู้ท้าทายข้าเจ้ามีสิทธิ์ที่จะเริ่มลงมือก่อน ในเกมที่ฉันเคยเล่นนอกจากความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองอันน่าเหลือเชื่อแล้วกำไลอันนี้มันยังมีความสามารถพิเศษในการโจมตีโดยทักษะพิเศษอีกด้วย ปลดปล่อยจิตวิญญาณที่แท้จริง เฮ้ยปลดปล่อยนักเดินทางแห่งความตาย เฮ้ยปลดปล่อยผู้ถูกละทิ้งที่หวนคืน อะไรกันวะเนี่ยทำไมถึงไม่มีอะไรออกมาเลยล่ะนี่ฉันใช้ผิดวิธีอย่างนั้นเหรอ พอได้แล้วคนคนนี้ไม่ใช่ผู้บ่มเพาะพลังที่แท้จริง การเคลื่อนไหวของเจ้านั้นเชื่องช้าและยังไม่สามารถที่จะรวบรวมลมปราณได้เจ้านั้นไม่แม้กระทั่งจะสามารถปลดปล่อยพลังลมปราณในขั้นปฐพีระดับหนึ่งได้ด้วยซ้ำ เฮ้อคนธรรมดาเยี่ยงเจ้านั้นไม่คู่ควรให้ข้าลงมือจัดการด้วยตัวเองหรอกนะ แต่ว่าเจ้านี่เหมือนมาจากท้องฟ้าจริงๆนะท่าน ในทุกวันนี้ทักษะลับจากพระราชวังต่างๆในแต่ละประเทศนั้นยังสามารถทำให้หมูบินได้ด้วยซ้ำนับประสาอะไรกับเจ้าขยะนี่กัน ในหมู่ลูกน้องของเจ้าเองนั้นก็มีผู้ฝึกยุทธที่สามารถปลดปล่อยพลังระดับปฐพีขั้นที่หนึ่งได้คนหรือสองคนงั้นการจัดการเจ้าขยะนี่นั้น ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรสินะ พวกเจ้าจงจัดการธุระของพวกเจ้าเองก็แล้วกันข้ายังมีอย่างอื่นที่จะต้องทำอีกข้าขอลาก่อน เอ๋นานี้ เฮ้ยเจ้าหนู สวยแล้วสิตอนนี้ฉันมีแต่ความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองของกำไลนี้เท่านั้นที่ฉันสามารถพึ่งพาได้ เมื่อกี้นี้ท่านปรมาจารย์ยี่ได้เปิดเผยความสามารถของเจ้าจนหมดเปลือกแล้วทีนี้ถ้าเจ้ายังไม่อยากตายแล้วก็เจ้าก็จงคุกเข่าแล้วก้มหัวให้ข้าซะ ฮ่าฮ่าฮ่านี่พวกแกฝันกลางวันกันอยู่หรือไง ตอนนี้ฉันคงจะต้องแสดงละครให้เจ้าพวกนี้กลัวจนไม่กล้าทำอะไรฉันไปก่อน นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พระพี่จี เมื่อกี้นี้ท่านปรมาจารย์ยี่พูดเองเลยนะว่าไอ้เจ้านี่มันไม่ใช่ผู้บ่มเพาะพลัง งั้นพวกเจ้าคนไหนจะอาสาเป็นคนจัดการมันกันล่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ไอ้เจ้านี่มันเหาะลงมาจริงๆนะ แล้วถ้าหากว่าท่านปรมาจารย์ยี่คิดผิดล่ะ พวกเราควรจะไปเรียกท่านปรมาจารย์ยี่กลับมาจัดการกับเจ้านี่ดีไหมนะ พวกแกอยากจะรนหาที่ตายกันมากอย่างนั้นเหรอ เมื่อวานนี้ฉันตกลงมาจากความสูงเป็นพันเมตรนั่นคือเรื่องจริงดังนั้นฉันสามารถเอาเรื่องนี้มาขู่เจ้าพวกนี้ได้ ท่านพี่จี อ้อฉันลืมน้องซันฉิงไปซะสนิทเลย ท่านพี่จีท่านทนเจ้าปรมาจารย์นั่นดูถูกซะขนาดนี้ได้ยังไงกัน ทำไมท่านถึงไม่ตอบโต้อะไรเจ้านั่นเลยล่ะ นี่พี่คงจะกลัวว่าถ้าหากว่าตอบโต้กลับไปมันจะทำให้ข้าเดือดร้อนทีหลังอย่างนั้นสินะ แต่ว่าพี่จีไม่ต้องกังวลไปหรอกซันฉิงนั้นไม่กลัวเจ้านั่นหรอกเพราะว่าข้าจะขอติดตามท่านไปทุกที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยังไงล่ะ น้องซันฉิงฉันจะบอกอะไรให้นะความจริงแล้วฉันไม่ใช่ปรมาจารย์หรือผู้บ่มเพาะอะไรทั้งนั้นแหละความจริงแล้วฉันเป็นเพียงแค่คนธรรมดาเท่านั้นเองฉันไม่สามารถเอาชนะปรมาจารย์ยี่ได้หรอกนะ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันยังสามารถหลอกล่อเจ้าพวกที่เหลือนี้ได้อยู่ ถ้าหากว่ามีโอกาสเมื่อไหร่แล้วก็เธอจะต้องรีบวิ่งหนีไปให้ไกลเลยนะและอย่าได้หันหลังกลับมาที่นี่อีก ฮะ อะไรนะ ฮ่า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 จริงๆแล้วฉันเป็นคนปล่อยให้ยี่น้อยเมื่อกี้นี้หนีไปต่างหากล่ะ เพราะว่าฉันนั้นไม่อยากที่จะทำลายคนที่มีพรสวรรค์แบบเขา ว่าแต่ว่าเศษขยะแบบพวกแกมันอะไรกัน ฟังให้ดีนะ ฉันคือมือสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดจากสำนักเมคา พวกแกทั้งหลายสามารถเรียกฉันว่าท่านขุนพลหวังเซียวหมิง เฮ้อสำนักเมคาอย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นเคยได้ยินมาก่อนเลยล่ะ เอ๊ะ ท่านขุนพลหวัง หรือว่าเขาจะมาจากพระราชวังกัน ขุนพลเลยงั้นเหรอ เสียงของเขาฟังดูดุดันจริงๆนะ องค์ชาย องค์ชาย พวกเราควรจะถอยไปตั้งหลักกันก่อนนะขอรับ <laughs> สรุปว่าฉันสามารถเล่นละครหลอกเจ้าพวกนี้ได้สำเร็จงั้นสินะ น้องซันฉิง ตอนนี้แหละ ฮะ เอ๊ะ เธอ งั้นเจ้าก็ไม่ใช่ผู้บ่มเพาะพลังตัวจริงงั้นสินะ ทุกท่านได้โปรดช่วยข้าด้วยซันฉิงโดนเจ้าโจรถ่อยนี่จับตัวเอาไว้ ถ้าหากว่าพวกท่านไม่ได้มาที่นี่แล้วก็ข้าอาจจะโดนเจ้านี่ปูยี่ปูยำไปแล้วก็ได้ เอ๊ะ ฮือฮือไอ้เจ้าโจรถ่อยนี่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นผู้บ่มเพาะพลัง องค์ชายได้โปรดช่วยข้าสังหารเจ้าโจรถ่อยนี่ด้วย ข้ายินดีที่จะเป็นทาสส่วนตัวของท่าน หรือถ้าหากว่าท่านต้องการให้ข้าปรนนิบัติท่านในตอนกลางคืน ข้าก็ยอม ฮ่าฮ่าฮ่าสาวงามของข้า จากนี้ต่อไปเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว มามา เจ้าจงมาอยู่กับข้านี่ พวกเจ้าที่เหลือ เข้าไปสั่งสอนเจ้าโจรทอยนี่ซะ ให้มันรู้ผลถึงการมาหลอกคนอย่างข้า <coughs> น้อย อีนางแพทย์สยา